สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการเล่นเกมตามหาสัตว์ด้วยสุภาษิตกันค่ะ ค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะจะมีเนื้อหานะคะเกี่ยวกับสำนวนคำพังเพย และสุภาษิตที่เกี่ยวกับสัตว์หกชนิดนะคะ ได้แก่ช้าง วัว สุนัข งู กระต่าย และก็นกค่ะ สำหรับเกมนี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้เล่นตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไป และก็จำนวนผู้เล่นนะคะสามารถเล่นได้ตั้งแต่ สามถึงหก คนเลยค่ะ ซึ่งจำนวนผู้เล่นที่ดีที่สุดก็คือ ห้า คนนะคะ และใช้วิธีการเล่นไม่เกิน สามสิบ นาทีค่ะ สำหรับเกมนี้นะคะเป็นการ์ดเกมทายตอบสุภาษิตนะคะ โดยผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะสวมบทบาทเป็นอาร์เธอร์ค่ะ ก็คือคนนี้เลยนะคะ อาร์เธอร์เนี่ยจะมีสัตว์เลี้ยงทั้งหมดอยู่ หก ชนิดค่ะ แต่แล้ววันหนึ่งบ้านอาร์เธอร์ถูกน้ำท่วม ก็เลยทำให้สัตว์นะคะพัดพาหายไป เพราะฉะนั้นแล้วอาร์เธอร์ก็เลยต้องตามสัตว์กลับบ้านให้ได้มากที่สุดค่ะ ซึ่งระหว่างทางการทำภารกิจเนี่ยก็จะต้องพบเจอกับเหตุการณ์พิเศษมากมายเลยค่ะอ่าสำหรับการเล่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะอธิบายในขั้นต่อไปนะคะ ตอนนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะสำหรับอุปกรณ์ของเกมตามหาสัตว์ด้วยสุภาษิตนะคะ จะมีอย่างนี้ด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะจะมีการ์ดทั้งหมดนะคะสามเอ้ยสี่สิบเก้าใบค่ะ ซึ่งแบ่งเป็นการ์ดสัตว์จำนวนสามสิบหกใบนะคะ ซึ่งก็จะมีกระต่าย งู นก ช้าง วัว และก็สุนัขค่ะ ซึ่งจะมีระดับคะแนนที่แตกต่างกันก็คือกระต่ายหกคะแนน งูห้าคะแนน นกสี่คะแนน ช้างสามคะแนน วัวสองคะแนน และสุนัขหนึ่งคะแนนค่ะ แล้วก็จะมีการ์ดพิเศษนะคะจำนวนสิบสามใบ สี่ชนิดนะคะ ซึ่งสามชนิดแรกเนี่ยจะมีกองละสี่ใบ แล้วก็จะมีอีกชนิดหนึ่งค่ะที่มีจำนวนหนึ่งใบค่ะ ซึ่งเหตุผลและก็คุณสมบัติของการนะคะ จะเล่าในวิธีการเล่นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเรือสำหรับผู้เล่นแต่ละคนนะคะสำหรับเป็นที่เก็บการ์ดสัตว์ตามช่องนี้เลยอ่ะค่ะ ต่อมาจะเป็นกิ่งนะคะ ให้สัญญาณตอบ นะคะ ถ้าจะตอบสุภาษิตก็กดอันนี้ได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวใส่การ์ดค่ะ จะเป็นตัวที่สุ่ม ในการเล่นนะคะ ชึบ ค่ะ ต่อมาจะเป็นหนังสือนะคะสำหรับ ตรวจสอบคำที่เราตอบไปนะคะ ว่ามันมีจริงๆหรือเปล่า นะคะ ก็จะมีรายละเอียดตามนี้เลย ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นคู่มือแล้วก็วิธีการเล่นค่ะ นะคะ และส่วนสุดท้ายค่ะจะเป็นกระดานกับปากกานะคะ ไว้สำหรับเขียนคำที่เราตอบไปแล้ว เพื่อป้องกันการตอบคำซ้ำค่ะ ค่ะสำหรับวิธี set up เกมนะคะ การ์ดที่เราเห็นเนี่ยมันไอถูกเรียงอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาปนกันก่อนนะคะ โดยการสับการ์ด ซึ่งการ์ดสัตว์กับการ์ดพิเศษเนี่ยรวมกันไปได้หมดเลยนะ เพราะว่ามันจะต้องไปอยู่ใน ที่ใส่การ์ดอันเดียวกันนะคะ เดี๋ยวนี้รวมๆให้ดูก่อน อย่าลืมสับไพ่ด้วยนะคะ อย่าลืมสับการ์ดด้วยมันจะได้ มีการปนกันเนาะ การสับก็แล้วแต่คนเลยเนาะ ว่าจะปนกันยังไง ค่ะเมื่อสับการ์ดทั้งหมดแล้วนะ ก็เอาไปใส่ในที่ใส่การ์ดนะคะ ชึบ เอาวางไว้อย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ นะคะเอาที่ใส่การ์ดเนี่ย มีวิธีแนะนำนี้ค่ะคือ เอาวางไว้กับมือนี้นะโดยเอาหน้าการ์ดวางไว้ก่อนแต่ว่า เราเอาอันนี้ครอบใส่ไปค่ะ อ่ะสักครู่นะปึ๊บ ปึ๊บอ่ะมันก็จะได้เป็นการ์ดคว่ำอย่างนี้นะคะ ค่ะชึบ อ่ะเสร็จไปก่อนนะคะแล้วก็ทีนี้นะคะผู้เล่นมีกี่คนเราก็แจกเรือ ให้ตามผู้เล่น ที่มีอยู่นะคะสมมติมีสี่คนก็แจกให้สี่คน นะคะเป็นเรือสำหรับเก็บการ์ดเนาะ แล้วก็วางที่ใส่การ์ดสัตว์นะคะเอ้ยการ์ดพิเศษทั้งหมดการ์ดอ่าการ์ดทั้งหมดที่รวมกันนะคะแล้วก็กับตัวกิ่งค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการเล่นนะคะมีดังนี้ค่ะหลังจากที่เรา set up เกมแล้วเนาะก็ให้เลือกผู้เล่นหนึ่งคนค่ะที่จะเป็นคนสุ่มเปิดการ์ดคนแรกค่ะซึ่งพอเลือกแล้วเนี่ยการเล่นครั้งต่อไปก็จะเป็นการเล่นแบบเวียนขวาทางตัวของผู้เล่นนะคะหรือว่าคนที่สุ่มเปิดการ์ดคนแรกค่ะ อ่ะก็จะมาสุ่มการ์ดกันเลยนะคะซึ่งตัวสุ่มก็อยู่ในนี้แล้วเนาะ ค่ะอ่ะมาเปิดการ์ดกันนะ ชึบ อ่ะ ได้อย่างนี้นะคะแล้วก็อ่ะให้เตรียมจังหวะนะเปิดการ์ดหนึ่งสองสามปึ๊บอ่ะ อย่างนี้นะคะถ้าสมมติว่าตอบได้ก็กดที่สัญญาณกิ่งนะคะปึ๊บ แล้วก็จะต้องตอบภายในห้าวินาทีค่ะอย่างอันนี้นะคะถ้าตอบว่าอ่ะขี่ช้างจับตั๊กแตนก็จะเป็นคำตอบที่ถูกค่ะซึ่งขี่ช้างจับตั๊กแตนเนี่ยพอเช็คในหนังสือแล้วจะเป็นคำพังเพยค่ะ ก็ พอตอบถูกแล้วนะคะก็ อ่าคนที่ตอบได้เนี่ยก็จะเก็บการ์ด ไว้ที่เรือของตัวเองเลยค่ะซึ่งหันทางหน้าสัตว์เข้าหาตัวเองนะเพราะว่า ผู้เล่นคนอื่นจะได้ไม่รู้ว่า ทั้งหมดเนี่ยเรามีการ์ดอะไรบ้างที่เก็บอยู่ในเรือนะคะ ค่ะแล้วก็เวียนขวาไปที่ผู้เล่นคนต่อไปเลยค่ะอ่ะทีนี้ผู้ผู้เล่นคนต่อไปก็จะเปิดการ์ดนะคะ ฟืดอ่ะหยิบสุ่มมาปึ๊บอ่ะแล้วก็ให้สัญญาณนะหนึ่งสองสามฟึบ อ่ะมีคนตอบได้ค่ะ
ขว้างช้างไม่พ้นคอค่ะ
ค่ะอย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นคำตอบที่ผิดเนาะซึ่งพอผิดแล้วจะต้องทำยังไงนะคะก็คนที่ตอบผิดเมื่อกี้ก็จะไม่มีสิทธิ์เล่นในตาต่อไปนะคะแล้วก็ การ์ดที่ได้เนี่ยก็จะได้คนที่เปิดการ์ดก็จะได้การ์ดนี้ทันทีค่ะ ก็คือคนที่ตอบไม่ได้การ์ดเนาะไม่ได้อะไรเลยแล้วก็ต้องหยุดเล่นในรอบต่อไปด้วย ค่ะ แต่ในกรณีที่สุ่มเปิดการ์ดนะคะ ฟึบ อ่ะ แล้วปึ้ง ปึ๊บ กลายเป็นการ์ดพิเศษตามนี้นะคะ การ์ดพิเศษจะมีเอฟเฟกต์ดังนี้ค่ะ หนึ่งใบแรกนะคะ การ์ดพายุนะคะ คนที่เปิดการ์ดพายุเนี่ย จะต้องหยุดเล่นในรอบต่อไปสองตาค่ะ แล้วก็อ่ะสำหรับอย่างนี้เป็นคนเปิดการ์ดนะ ก็จะเก็บไว้ที่นอกเรือนะคะ พอเปิดเสร็จแล้วเนี่ยคือเก็บเก็บไอ้นี้ไว้ก่อนนอกเรือนะ แล้วก็อ่ะอย่างการ์ดที่สองค่ะ เป็นการ์ดเชื้อโรคนะคะ การ์ดเชื้อโรคมีเอฟเฟกต์คือ คุณจะต้องทิ้งการ์ดสัตว์ที่มีคะแนนมากที่สุดที่อยู่บนเรือของคุณออกไปหนึ่งตัวค่ะ อย่างอันนี้ผู้เปิดการ์ดนะคะ มีอันนี้เยอะสุดก็ต้องเอาทิ้งไว้เลยที่นอก กองกลางแล้วก็นอกเรือค่ะ อ่ะและอันนี้ก็เก็บการ์ดพิเศษไว้ที่ ตัวคนเปิดการ์ดนะคะ การ์ดที่สามค่ะ เป็นการ์ด The God นะคะ ซึ่งการ์ดนี้นะคะมีเอฟเฟกต์คือให้คุณเลือกการ์ดสัตว์จากเรือของผู้เล่นคนไหนก็ได้หนึ่งใบมาเป็นของตัวเองค่ะ สมมติว่าอ่ะคนเปิดการ์ดขอเลือกใบนี้ปุ๊บ อ่ะก็เอามาเก็บไว้ที่ตัวเองค่ะ แล้วก็ คนที่เปิดการ์ดได้การ์ดพิเศษก็จะต้องเก็บการ์ดพิเศษ ไว้ที่ตัวเองโดยไว้นอกเรือค่ะ และส่วนการ์ดสุดท้ายนะคะ คือการ์ด Arthur Turning Point ค่ะ ซึ่งเป็นการ์ดพลิกเกมพิเศษหนึ่งเดียวนะคะ จะมีจุดเปลี่ยนของเกมคือ ผู้เล่นในเกมทั้งหมดนะคะ ต้องสลับเรือกับผู้เล่นคนอื่นค่ะ โดยการสลับนะคะจะมีการดู ที่จำนวนเรือของผู้เล่นคนที่เปิดการ์ดนะคะ ถ้าเนี่ยค่ะอย่างคนที่เปิดการ์ดเนี่ย อันนี้ มีการ์ดอยู่สี่ใบก็เป็นเลขคู่นะคะ เรากำหนดให้เลขคู่ ถ้ามีจำนวนการ์ดเลขคู่บนเรือเนี่ย ก็ให้สลับเรือไปทางซ้าย ซ้ายมือของผู้เล่นนะคะ แต่ว่าถ้าการ์ดบนเรือของ ผู้เล่นที่เปิดการ์ดเนี่ยเป็น อ่าจำนวนเป็นเลขคี่นะคะ ก็ต้องวนไปทางขวาค่ะ อย่างอันนี้วนซ้ายเนาะ ก็จะต้องวนซ้าย ฟึบ อ่า เป็นการสลับเรือกันไปอย่างโดยสิ้นเชิงนะคะ อย่าลืมให้ข้างหลังของการ์ดหันไปทางกองด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็เก็บการ์ดพิเศษไว้ที่นอกเรือ แล้วก็ทำการดำเนินการเล่นตามปกติค่ะ สำหรับเป้าหมายของเกมนะคะ เกมจะจบลงเมื่อมีผู้เล่นเก็บสัตว์ครบหกชนิดก่อนค่ะ ก็ถ้าครบทั้งหกชนิดแล้วเนี่ยมีการใส่ทั้งหมดทุกหกช่องก็จะถือว่าผู้เล่นคนนั้นเป็นผู้ชนะไปเลยค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือเมื่อการ์ดในกองกลางหรือว่าในที่ใส่การ์ดนะคะ หมดครบ สี่สิบเก้า ใบค่ะ ให้ผู้เล่นทุกคนนะคะ นับคะแนนจากการ์ดสัตว์บนเรือของตัวเองค่ะ นี่นะคะแนนดังนี้เลยปึ๊บ อ่ะโดยที่ใครมีคะแนนมากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนั้นค่ะ